ต่อมาครับแอดมินยูจะมาสาธิตให้ดูครับ ระหว่างการใช้งานของอุปกรณ์แบบเรียลไทม์ครับ หลังจากที่เราใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ Usense ปึ๊บ แน่นเรียบร้อยตรวจเช็คดีว่าอุปกรณ์แน่นแน่นอนครับ เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา Usense Badminton ไปที่ด้านขวามือครับ เป็นรูปมาตรวัด เห็นไหมครับอ๋อก่อนอื่นต้องมั่นใจก่อนว่าตัวอุปกรณ์ครับต่อเชื่อมต่อกับ ตัว เซ็นเซอร์เรียบร้อย กับตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยครับ ขออภัยครับ กดมาที่ด้านนี้ครับ สมมุติว่าแอดมินยูตีให้ดูครับ เอาแบบเบาๆนะครับพอดีอยู่ในบ้าน เห็นไหมครับ ความเร็วลูกตบก็จะขึ้นมา อีกทีนึงครับ แรงขึ้น 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าแบบโหมด เป็นโหมดเรียลไทม์ครับ สมมุติว่าท่าน นักแบด โดยเฉลี่ยนะครับ เนื่องจาก Usense เนี่ยเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ จะต่อเชื่อมด้วยบลูทูธเวอร์ชัน4 ดังนั้นเนี่ย จะได้ระยะอยู่ระหว่างประมาณ 5-10 เมตร ถ้าท่านวางโทรศัพท์ไว้หลังคอร์ตและท่านตีอยู่ฝั่งในอุปกรณ์ ในโหมดนี้สามารถใช้งานได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกมจบ ท่านเปลี่ยนฝั่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวอุปกรณ์เนี่ยไม่สามารถรับสัญญาณได้ ไม่ต้องห่วงครับ Usense มีโหมด standalone ครับ คือจะเก็บข้อมูลไว้ใน Usense เมื่อท่านกลับมาเชื่อมต่อกับโหมดนี้มาเชื่อมต่อกับตัวเซนเซอร์ใหม่ ตัว แอปพลิเคชันจะถามว่าท่านต้องการจะโหลดข้อมูลจากตัวเซนเซอร์กลับมาอยู่ในตัว โทรศัพท์มือถือไหม พอท่านโหลดเข้ามาปุ๊บ ทุกอย่างจะเข้ามาอยู่ในนี่ครับแบบเดียวกันครับ อ๋อขออภัยครับ เนี่ยครับทุกอย่างจะถูกกลับมาอยู่ในโหมดนี้ครับ ว่าวันนี้ท่านตีไปความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ เห็นไหมครับว่าใช้งานได้ง่ายมากมาย ไม่มีปัญหาอะไรเลย